วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้จะมาดูดวง Secret of a Super Memory ผู้มีหน่วยความจำเป็นเลิศ ดีที่เป็นเหยิน เกิดในฤดูกาลเซี่ยจี้ น้ำ ฤดูกาลร้อน เป็นทรัพย์สมบัติ ดูได้ว่าน้ำจะบริหารจัดการกับไฟอยู่ไหม ไฟก็คือหน่วยความจำ น้ำก็คือสี่ ราศีจักรคือเปลือกชะตา นวางจักรคือไส้ชะตา เปลือกชะตาว่าอย่างไร เก้าคือตัณหา ไปไหน ไปสังขาร สังขารอะไร สังขารตัณหา สมหวังไหม ตอบว่าสมหวัง ทำไมบอกว่าสมหวัง เจ้าของพื้นที่ก็คือหก แล้วมาอยู่ในพื้นที่ หน่วยความจำเป็นเลิศก็คือตรงสลายตนะมฤตยูกับสาม ทำให้เจ้าชะตาเนี่ย บริหารจัดการเอาอยู่ ทำไมเอาอยู่ น้ำคือเมอร์คิวรี ดับไฟ น้ำดับไฟในดวงชะตา ก็คือไฟก็คือความเร็ว การบริหารจัดการเกี่ยวกับความเร็ว ใช้สาม น้ำได้เกษตร น้ำได้มหาจักร สามได้มหาจักร มฤตยูคือวิธีการใช้ตัวเลขเข้ามาจัดการ สมหวังไหม เสวยอารมณ์เวทนา เจ้าของพื้นที่ ไปยังอวิชชา มีราชาโชคห้าเข้ามาประกบ วิชาการเข้ามาช่วย ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยกลับมาใหม่ เจ้าของพื้นที่เบอร์สาม วนอยู่ตรงนี้แหละ มาอยู่ที่ตรงผัสสะ เจ้าชะตาถึงบอกว่ามันอยู่ที่การฝึก Secret of a Super Memory ผู้มีหน่วยความจำเป็นเลิศ